ก็สวัสดีนะครับผม อ่าอยู่กับช่องรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับอ่าตอนนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับก็เพิ่งจะเริ่มมีงานนะครับ ก็ก็ พอดีมันไม่มีคนถ่ายเนาะผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ก็วันนี้มีเวลาเนาะพอดีน้องมาช่วยขับให้นะครับ ก็มาก็เสียคำนะครับมาสองคันวันนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ มีงานต่อนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรวมกันสี่คันนะ อ่าเดี๋ยวรวมกับเจ๊เอนะ อ่ะวันนี้มากับเสียคำก่อน อ่าอันนี้ยันมา ลูกร้อยนะครับ ตัวนี้ แต่เป็นชักเดิมนะฮะชักเก้าหก แต่ลูกร้อยนะครับ ตอนนั้นของเสียคำนะครับเป็นร้อยสี่สิบนะครับร้อยเป็นร้อยห้านะครับ แอมช่างสมคิดนะครับ ก็ของผมก็จะเป็น อ่าตอนนี้ต่อกลุ่มมาใหม่เอาทำถาดใหม่ด้วยนะครับของผม ก็ทรงเหมือนกลุ่มเรือนะที่ผมทำอันอันเนี้ยนะ ก็วิ่งดีอยู่นะครับผมก็ดูเทอะทะหน่อยนะ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาหรอกกลุ่มผมนะ เน้นใช้งานนะเน้นเน้นใช้งานจริงๆ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าห่างหายไปนานเนาะ คนดูลืมหมดแล้วมั้ง <laughs> ก็ขออภัยนะครับก็บางทีเราไม่ว่างนะครับไม่มีคนถ่ายให้ด้วยอะไรด้วยไม่มีเวลานะครับ เสื้อผ้า หน้าไม่โพก นายกนายกนะครับ ฉายานายก อ่าของเสี่ยคำทำมาใหม่นะเครื่องอ่ารู้สึกว่าวิ่งดีนะฮะ อ่าเป็นสูตรใหม่นะตอนนั้นอ่ารู้สึกจะทำหลุมใหญ่มานะครับ อืมหลุมใหญ่แล้วก็ มีอะไรอีกหลายๆอย่างนะก็ใครสนใจทำเครื่องก็ติดต่อช่างสมคิดนะครับอ่าเครื่องสองตัวนี้ ทำมาจากอ่าอะไรสมคิดทั้งนั้นนะครับแต่เวลาประกอบคือผมประกอบกันเอาเองเนาะ เอาประกอบกันเองครับแต่อะไรคือให้สมคิดทำให้นะครับช่างสมคิดทำให้ตามสั่งนะครับ อ่าแล้วก็ ใครอยากจะทำเครื่องอะไรก็ติดต่อได้นะเอาสเต็ปไหนก็ติดต่อเข้าไปเลยนะครับ โอ้ยดูดูดู นายกเขาไม่มีนายกก็ไม่มีเบานะ <laughs> เฮ้ยนายกไม่เบาเลยนะ ล้อยกข้างก็ไป
นายกไม่ได้
<laughs> สุดจัดประหลัดบอกเลยแม่งเราขับยังไม่กล้าเลย <laughs> อ่าตัวนี้ทำมาใหม่นะก็ แรงดีนะผมว่ากำลังดีนะครับ แต่มันต้องเสียคำเข้าใจไล่เครื่องด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างละเอียดนะครับผมยังไล่ไม่ได้เท่าเขาเลยนะเสียคำไล่รถเก่งมากเลยนะครับ โอเคเลย
แรงจริงว่ะ
ฮะ
แรงจริง
<laughs> เฮ้ยหัวโค้งมันไม่เบาอ่ะหัวโค้งมันไม่เบาอ่ะ
ไม่เบาอ่ะไม่เบาเดี๋ยวมัน
<laughs> อ่าก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้มันก็ไม่ยาวนะก็ผมจะลงคลิปไม่ยาวแล้วเพราะว่า บางทีเราไม่ผมไม่ค่อยมีเวลาได้ตัดต่ออะไรด้วยเนาะ กลับบ้านบางทีดึก ก็มืดแย่นะ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมช่องรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับผม ครับสวัสดีครับ